สวัสดีค่ะ เราอยู่ในงานอะไรคะ
งานของ Strider ครับ ก็จริงๆวันนี้มีการแข่งขัน แต่ว่าเราก็ยังไม่รีบเอาจองให้มาแข่งนะครับ ก็อยากให้เขาค่อยๆฝึกก่อนเรียนรู้ แล้วก็ซึมซับบรรยากาศอย่างเงี้ยครับมาลองสนามจริงว่ามันเป็นยังไงมีแรมด้วยนะเห็นไหมมีการขึ้นเนิน
นี่นะคะความสูง ตอนแรกสตองยอมเล่นไหมคะ
สตองก็เขาต้องแบบดูก่อนนะครับ แล้วพอเขาเห็นคนอื่นเล่นเนี่ยเขาก็เริ่มอยากเล่นตามนะครับ ตอนแรกก็ใช้เวลานิดนึงให้เวลาเขาหน่อยครับ ตอนหลังเขาก็เริ่มเล่น
ก่อนสตรองเล่น
มีขึ้นทางลาดด้วยนะ ดูเพื่อนตัวเล็กสิ
มาใส่หมวกใส่หมวก
มา Yes
ใส่หมวกไว้ก่อน เข้าไมลานต้องใส่หมวกเพื่อความปลอดภัย
ใช่ค่ะ ทุกคนใส่นะ เด็กๆทุกคนใส่เห็นไหม
ลอง
เอาตาม
อ่าตามไม่ได้มา
นี่คือชื่อสตองครับ โอเค ไป
อ่าช้าช้าช้าตามมา
เร็วมากเลย พี่ๆเขาไปเร็วมากเลย
ช้าๆก่อน ตอนนี้เขาเริ่มเร็วขึ้นแล้วด้วยนะ คุณพ่อคุณแม่ถ้าให้น้องเล่นครั้งแรกก็ถ้าครั้งแรกน้องไม่เล่นเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ บางคนเขาอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการที่จะสังเกตดูคนอื่นก่อนนะครับ ก็ให้เวลาเขาเนี่ยนะครับเขาจะเริ่มเล่น พอเขาเริ่มเล่นได้เองนะครับ ก็ปล่อยเขาเลยครับ อย่างเงี้ยเราปล่อยแล้วก็ดูอยู่ห่างๆเมื่อกี้จริงๆคุณพ่อจะจับนะเขาก็จับมือคุณพ่อออกเลยพอเขามั่นใจแล้วเงี้ยเขาก็จับมือเราออกเลย
นี่นะคะ
ปล่อยเองแล้ว
ลูกสตองของเรา บรรยากาศข้างๆก็กำลังแข่งขันอยู่นะคะ การที่ลูกเราได้เห็นเด็กคนอื่นๆดียังไงคะ
Monkey see monkey do นะครับ ก็เขาก็จะมีแรงบันดาลใจแล้วก็อยากที่จะลองทำตาม เวลาเขาเห็นเด็กคนอื่นๆทำนะครับ ดีกว่าบางทีเล่นที่บ้านอาจจะเล่นคนเดียวขับไปเรื่อยๆช้าๆขี่ไปช้าๆแต่พอเห็นคนอื่นๆขับเร็วขึ้นเขาเริ่มอยากจะ challenge ตัวเองในการที่จะทำตาม ก็ดูสิครับเนี่ยขึ้นเนินเองแล้ว
นี่สตองตัวน้อยของพวกเรานะคะ ตอนนี้ก็เริ่มลงเดี่ยวแล้ว นี่นะคะลูกสตองก็เริ่มบินเดี่ยวได้แล้ว ถึงกับไล่แม่มาเลย ไม่ถ่ายเหรอ โอเค นี่นี่นี่มีไม่ขึ้นสะพานด้วยนะ มีเลือกไม่ขึ้นสะพานด้วย โอ้โห เร็วมากเลย เป็นไงคะ Daddy หลังจากสตองเล่นไปหลายรอบแล้ว
ดูเขาเพลินเลยนะครับ เล่นอยู่คนเดียว แล้วก็ตอนนี้ก็บอกให้พ่อแม่มาอยู่ไกลๆแล้ว
ไม่ยอมให้อยู่ใกล้ๆ บอกแม่ไป Daddy ไป นี่นะคะ แล้วก็มีเลือกเองด้วยว่าจะไม่ขึ้นทางลาด นี่ แต่สตองเขาเป็นสายแบบชมชมไม้ว่าไหม
เป็นเด็กที่มีความรอบคอบสูงนะครับ จะแบบดูแล้วจะไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่ จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้สตองเป็นแบบเนี้ย คือหลักๆก็คือมันมีทางเนาะให้ลูกวิ่งเป็นลูปแบบเนี้ย แล้วก็เขาก็รู้จักคือเล่นที่บ้านอะปกติเขาก็จะเล่นแบบขับไปตรงๆนะครับ ที่เนี่ยเขาก็ได้เล่นแบบเข้าไปอยู่ในเลนในมีการเลี้ยวมีการแบบอะไรแบบเนี้ย ซึ่งที่บ้านเราทำไม่ได้เออก็ดีครับ
ดักดก
อุ้ย เมื่อกี้เล่นอะไรมาครับ
ยังไงยังไง
เมื่อกี้ไปเล่นรถมาใช่ไหมถ่ายรถ Strider
อยากเป็นรถสีแดง
ไม่อันนี้จะอยากนั่งรถสีแดงแล้ว
รถสีแดงไหนอะแล้วสตองมีจานอะไรเนี่ย
จานเลดี้บัก
จานอะไรบักคืออะไรเต่าทอง ตอนนี้อยู่ที่ร้านนี่นะครับ Miyazaki นะครับ นั่งกินกันแล้วเขาก็จะผัดข้างหน้าเรา ตองก็มารอกินอยู่นะครับ แล้วเขาก็มีเก้าอี้เด็กด้วย แล้วก็มีจานชุดเด็กนะครับ ชุดจานชามสำหรับเด็กให้เรา อุ้ยเขาจะผัดให้เราดูนะครับสตอง ตองเตรียมดูเลย
วันนี้นะคะเราก็จบวันด้วยการมากินอาหารที่ร้าน Miyazaki สตองสนุกไหมได้ขี่ Strider วันนี้ Strider ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบทางลาดหรือชอบสะพาน
ชอบจังล่าดักสบาย
โอ้ชอบทางลาดกับสะพานเลย ก็ย้ำอีกรอบแม่ฟอนรู้สึกคุ้มค่าที่ขับรถมาจากรังสิตถึงบางนานะคะเพื่อ
ใครครับ
Daddy ค่ะพอมาจากรังสิตถึงบางนา เพื่อให้ลูกตองได้เห็นสนามแข่ง ได้เห็นเพื่อนๆเล่น แล้วเขาก็สร้างความมั่นใจของตัวเอง แล้วเขาก็กล้าที่จะลองทำจนอยู่ดีๆเขาก็ไล่เราบอกแม่ไป พ่อไป ให้ไปดูข้างสนามไม่ให้เดินตามแล้ว ก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นกิจกรรมดีๆที่อยากบอกต่อเนาะ ขอบคุณที่ติดตามพวกเราโตไปด้วยกัน Family Journey ค่ะ แม่ฟ่อน
ตอง
ลูกสตอง เด็กชายทลิต และ และ และ
และ Daddy ครับ อยู่นี่ไงโชว์แค่มือ โอเค
บ๊ายบาย